สาเหตุการเสียชีวิตของต๊ะกันตนา นับว่าเป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงเมื่อต๊ะ นิรัติศัย กัญจาฤกษ์หรือต๊ะกันตนา นักแสดงผู้จัดผู้ผลิต และผู้กำกับละครภาพยนตร์ทายาทคนที่ 4 ของประดิษฐ์กัญจาฤกษ์และสมสุขกัญจาฤกษ์ผู้ก่อตั้งค่ายละครกันตนา ได้จากไปในวัย 61 ปี ซึ่งการเสียชีวิตของต๊ะทราบว่าเจ้าตัวได้เสียชีวิตด้วยอาการโรคภูมิแพ้ หอบหืดกำเริบที่บ้านพักส่วนตัว และจะทำพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมที่วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ในวัน 29 ตุลาคม ต๊ะเติบโตมาในวงการบันเทิง ได้เริ่มงานกับคณะละครวิทยุกันตนากับคณะละครส่งเสริมศิลปิน ตั้งแต่วัยเยาว์ในฐานะนักแสดง เขาเริ่มงานเบื้องหลังการถ่ายทำละครครั้งแรก จากการเป็นช่างภาพในกองถ่ายละครกันตนา ตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ จากนั้นได้ร่วมบุกเบิกงานละครทั้งในหน้าที่ผู้ตัดต่อ ผู้กำกับภาพ ผู้กำกับรายการ ผู้ช่วยผู้กำกับ จนได้รับมอบหมายให้ทำผู้กำกับการแสดงให้กับละครของบริษัทกันตนาวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดมาตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ต๊ะดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์ พ.ศ. 2536 ถึง 2540 ดูแลการผลิตภาพยนตร์ทั้งหมดของบริษัท ปัจจุบันต๊ะแยกตัวออกมาจากกันตนาเพื่อเปิดบริษัทป๋าสั่งย่าสอน และดราเมจิกกรุ๊ปผลิตรายการและละครของตัวเอง โดยให้ลูกชายทั้งสองคนอย่างเติร์กและจูปิเตอร์ อยู่เบื้องหน้าก่อนที่จะเสียชีวิตในวัย 61 ปี